ท่านนี้ครับไปผ่าตัดมดลูกมานะครับเมื่อหลายเดือนก่อนนะครับแล้วก็มีอาการที่ตามมาคือผลจากหลังการผ่าตัดครับก็มีการติดเชื้อหรือมีการที่เป็นพังผืดขึ้นมาด้วยที่บริเวณรัดท่อไตครับแล้วก็ไตไม่ทำงานจนที่ทางคุณหมอนะครับนัดไปตรวจอีกครั้งนึงเพื่อที่จะตัดไตทิ้งข้างหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็มาดูสิครับว่าหลังจากที่เธอไปพบคุณหมอแล้วกลับมาพบกับผลิตภัณฑ์จากบิมแล้วชีวิตของเธอนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างครับถ้าพวกเราพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้ที่จะมาแชร์ประสบการณ์กับพวกเราท่านแรกครับคุณวาสนาม่วงแนมครับ เชิญครับวาสนาครับ ผมขออนุญาตนั่งสัมภาษณ์นะครับแล้วก็มีคำถามก็ขออนุญาตถามนักวิจัยด้วยเช่นเดียวกัน ในช่วงแรกนี้ขออนุญาตสัมภาษณ์คุณวาสนาม่วงแนมก่อนนะครับ ช่วยเล่าให้พวกเราฟังหน่อยสิครับว่าเดิมทีเป็นยังไงมันยังไงที่บอกผมว่าเมื่อเช้านี้ว่ามีอาการเป็นโรคไตใช่ไหมครับ แล้วก็ไปผ่าตัดมดลูกก่อนนะฮะแล้วก็ไปหาคุณหมอแล้วก็มีอาการหลังจากการผ่าตัดเป็นต้นมาแล้วก็มาพบกับบิมช่วยเล่าอาการเริ่มแรกเลยครับเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก่อนหน้าที่จะพบกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ก็คือผ่าตัดจากที่โรงพยาบาลศิริราช
ครับ
ได้ประมาณ1 เดือน
ครับ
1 เดือนแล้วก็ มันก็เกิดการอักเสบก็คือทำงาน
ไปผ่าตัดนี่เนื่องจากมีอาการของโรคอะไรครับ
ท่อไตตีบคือไตไม่ทำงาน
อ๋อ
ไตไม่ทำงาน ลักษณะที่เหมือนกับไตมันอาจจะเป็นไตวายเฉียบพลันได้
ครับ
คือจะมีไข้ขึ้นสูงไตไม่ทำงานแล้วแล้วก็ เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์บอกว่า ไตข้างขวาของคุณเนี่ยมันดำมืดหมดแล้วแล้วก็มันฉีดสีเข้าไปเนี่ยผ่านเข้าไปเนี่ยมันไม่รับเลย
อืม อืม
แล้วก็พอสแกนออกมาแล้วเนี่ยในไตคนปกติเนี่ย ทำงานได้ 100% เนี่ยของคุณเหลือแค่ 3% นะ
แสดงว่าก็คือ
คือ
ต้องตัด
ไม่ทำงานแล้วค่ะเหลือประมาณ 3% ไตข้างขวา แล้วก็บอกว่าทำยังไง หนูอยากมีไตทั้งสองข้างปกติคืออยากอยู่ครบอ่ะหมอบอกว่า วิธีรักษาก็คือต้องผ่าตัด ทำเอาไตออก หรือถ้าโชคดีผ่าไปแล้ว เจอ ไตยังสภาพสมบูรณ์อยู่โดยปกติเนื้อไตเนี่ยจะต้องประมาณ25 เซน ก็โชคดีพอผ่าเข้าไปแล้ว เนื้อไตยังอยู่ประมาณ 17.5 ก็เลยเก็บไตไว้ให้แต่ไตนั้นน่ะเหลือ 3% การทำงานคือไม่ทำงานแล้ว ก็ผ่านมาได้เดือนหนึ่งก็ยังก็ทานยาครบโดสที่หมอให้แต่จริงๆยาเนี่ยมันหมดก่อน1 เดือน หมอก็บอกว่าดำเนินชีวิตตามปกตินะแต่ก็ระวังเรื่องอาหารรสจัดทุกสิ่งทุกอย่าง ก็คงจะไปคาดว่าตัวเองอะ ไปทานอะไรผิดสำแดงหรือว่า ไม่ปกติอ่ะ
อืม
มันก็เลยเกิดการ ตัวร้อนไข้ขึ้น แล้วก็เจ็บแผลที่ผ่าตัด เนี่ยจากสะดือจนถึงชายโครงข้างซ้ายเนี่ย
ครับ
ยาวมาก มันบวมท้องข้างนี้ไม่บวมแต่ข้างที่เป็นแผลนี่บวมขึ้นเรารู้ทันทีเลยว่า อาการอย่างเงี้ยเราเป็นก่อนผ่าตัดเราปวดแสบปวดร้อนที่ไตใช่
อืม ด้านหลัง
แล้วก็แผลบวม
ครับ ครับ
อักเสบแล้วก็นอนนิ่งก็คิดกับตัวเองว่าคงจะต้องกลับไปศิริราช หรือแผลใหม่หรือเปล่าในชีวิตก็คือนอนแบบ มัน
หมดอะไรแต่อยากไหมฮะ
ใช่หดหู่มากเลยค่ะก็เลย โทรกลับไปถาม อาจารย์ที่ศิริราชอาจารย์หมอว่าเป็นอย่างเงี้ยอาการเป็นอย่างเงี้ยมันไข้ขึ้นกลางคืนคือแทบนอนไม่ได้เลย แล้วก็ ยังผิดปกติในเรื่องการปัสสาวะ ตลอดทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ยหมอก็บอกว่า ถ้าอยู่ชุมพรเนี่ยมันไกลกรุงเทพให้คุณดูฟอยยาเก่าเดิมอะ ที่คุณเคยทานอะคือกับกลุ่มยาฆ่าเชื้อและยาลดการอักเสบน่ะ ไหนลองอ่านให้หมอดูนี่มันเท่าที่จำได้คือกลุ่ม โอฟอกซิน ตัวนั้น ไม่ทราบว่า โดยปกติตัวเองเนี่ยก็คือดูแลอยู่แล้วว่าถ้ารู้ว่าถ้าเกิดทานยาแก้อักเสบหรือฆ่าเชื้อมากเนี่ยอาจจะมีผลต่อตับก็ไม่อยากจะทานต่อเนื่องไปเรื่อยๆแต่หมอบอกว่าถ้าอาการถึงขนาดนี้เนี่ยให้คุณถ้าเกิดไม่ขึ้นมากรุงเทพก็ให้ไปซื้อตามเภสัชที่ชุมพร ทานต่อ10วัน ทานต่อให้ครบ10วันอย่าหยุด เราก็เลย ไม่ได้เข้ามาในเมืองเพราะบ้านอยู่ที่อำเภอทุ่งตะโกใกล้ๆกับสวีห่างจากตัวเมือง50กิโลก็คือให้น้องซื้อให้น้องมันซื้อมาไม่ครบมันซื้อมา5วัน
ขาดอีก5 วัน
ขาดอีก5 วัน
ซึ่งต้อง 10 วันใช่ไหมครับ
ใช่ ก็พอดีก็จะต้องตัวเองครบ5วันเนี่ยมันก็อาการเบาแต่มันก็ยังเจ็บแล้วก็ยังปวดแสบอยู่
มีการบวมไหมครับยังบวมอยู่ไหมฮะ
ก็ยังบวมอยู่ก็ยังบวมอยู่ก็คือใส่กางเกงไม่ได้ใส่ได้แค่กระโปรงยางยืด วันนั้นก็เลยเดินทางเข้าไปในเมืองเพราะว่าต้องไปประชุมที่จังหวัด พอประชุมเสร็จนั่งประชุมทั้งวันก็เกิดตัวเริ่มร้อนแล้วเริ่มแสบมากเรารู้ว่ามันอักเสบแต่คิดในใจว่าเดี๋ยวออกจากห้องประชุมก็จะไปซื้อยาที่เภสัชทานต่ออีก5วันให้มันครบ10ที่พี่แพทย์บอกว่าถ้าครบ10วันแล้วยังอาการไม่ดีขึ้นต้องกลับมาที่กรุงเทพ พอประชุมเสร็จปั๊บลงมาน้องสาว บอกว่าเจ๊ก็ผ่าตัดมาก็หลายครั้งแล้วแล้วก็ทานยานี้อยู่เนี่ย มันมีอยู่ที่ชุมพรเขาเปิดศูนย์กาซิเนียวันนี้วันแรกนะของศูนย์อาจารย์สดใสอาจารย์แซมเนี่ยเจ๊ลองไปฟังหน่อยดีไหมไหนๆก็กินยาแก้อักเสบมาต้องมากแล้วลองเสี่ยงอีกทีหนึ่งลองมาดูผลิตภัณฑ์ตัวนี้ลองกินดูซิ ก็เลยพอลงประชุมเสร็จ4 โมงเนี่ยก็ ยังไม่ซื้อก็ได้ยาลงไปฟังเขาก่อน เสร็จฟังเสร็จ เป็นกลับเป็นคนสุดท้าย2 ทุ่ม ก่อน2 ทุ่มนั้นเราปวดบอกก็ปวดมากแล้วเราก็หิวข้าวด้วยแล้วก็เดี๋ยวโบจะขอตัวไปเภสัชไม่รู้ว่าร้านหมอปิดหรือยัง คุณสุ ธนพัฒน์
ครับ
ถ้าปวดมากขนาดนี้เนี่ยลองเลยไหมทาน
บิมของเรา
ใช่ ก็ให้ทานเลย2แคปซูล แล้วก็คุยต่อเรื่อง ผลิตภัณฑ์เรื่องโอชินไลท์2 ทุ่มเราก็เดินทางกลับบ้านปรากฏว่าเราก็ไม่ได้ซื้อยา
อีก5 วันที่เหลือไม่ได้ซื้อ
แต่ ไม่ได้ซื้อก็กลับไปที่อำเภอทุ่งตะโกก็ไม่ได้ซื้อพร้อมกับเราเอามังคุดไป1แพ็คคือ6 ขวดกับ กาซิเนียแคปซูลทานไปแล้วตั้งก่อน2 ทุ่มใน2 เม็ดเราก็นั่งรถกลับบ้านมันก็ยังแสบหลังอยู่แต่ไปถึงบ้านมันก็เบาๆเราก็ยังเรื่องดูว่าดูซิว่าคืนนี้จะนอนหลับไหมเพราะมันจะไข้ขึ้นอีกหรือเปล่า ก็ก่อนที่จะ นอนก็ทานน้ำมังคุดอีก1 ขวด ปรากฏว่าไม่ คือนอนหลับอะค่ะตื่นเช้าขึ้นมาเขาก็แนะนำบอกว่าให้ทานตอนท้องว่างอะก่อน ครึ่งชั่วโมงก็ทำอย่างนั้นแต่กลางวันเนี่ยไม่ได้ทานตอนเย็นก็ไม่ได้ทานแต่ทานน้ำเพราะว่าดื่มเพราะว่าตัวเองเนี่ย เป็นคนขี้ลืมแต่เช้าเนี่ยได้2
ครับ
แคปซูลแล้วก็ ทานน้ำมังคุดเพราะมันทานได้ระหว่างใช่ระหว่างไหนก็ได้แต่แคปซูลเนี่ยเราจะลืมเพราะมันต้องก่อนครึ่งชั่วโมงก่อนอาหาร
1 ขวด ครับ
พอเรานึกขึ้นได้มันก็หิวแล้วอ่ะคอยไม่ไหวมันก็ต้องกินข้าวนึกขึ้นได้เมื่อไหร่ก็ถึงเวลากินข้าวแล้วก็ไม่ได้ทาน สัปดาห์แรกแค่วันละ2 แคปซูลกับน้ำมังคุด1 ขวด
วันละ1ขวด
ใช่เพราะเป็นคนขี้ลืมเรื่องแคปซูล
ครับ
ก็น้ำมังคุดมันก็หมดซื้อมาแค่6 ขวด
ครับ
แคปซูลไม่หมด ปรากฏว่าแผลมันยุบ แผลยุบแล้วไม่เจ็บไม่ปวดเลยบางทีเวลาขึ้นบันไดบ้านเนี่ยจะต้องค่อยๆแล้วก็หมอเขาบอกว่าต้องขึ้นทีละเท้าห้ามสลับเท้าเพราะบางทีแบบไหมข้างในที่อะไรมันจะอักเสบ
เจ็บ
ปรากฏว่ามันเดินได้คล่องแล้วก็ไม่เจ็บแล้วก็ไม่ไข้ด้วยแล้วแผลยุบลง เราก็เลยแบบ กินมาตลอดแล้วก็ พอถึงวันที่7 หรือ8ไม่ทราบ ก็ตัดสินใจที่จะเปิดศูนย์เลย
ครับ
ก็คือไม่ได้ถามอะไรไม่ได้ถามยังไม่รู้แผนอะไรก็ขอเปิดศูนย์
เดี๋ยว
ขอเปิดศูนย์เลย
ตกลงนิดนึงครับไอ้5วันที่เหลือเนี่ยตกลงยาที่ขาดอยู่ได้ทานไหมฮะ
ยาก็ไม่ได้ทานค่ะยาก็ไม่ทาน
ก็ไม่ได้ทานแค่แคปซูลกับ2แคปซูลกับน้ำมังคุดวันละ1ขวด
ใช่ไม่ได้ทานครบแบบเช้าเย็นอย่างที่แนะนำแต่ว่าน้ำมังคุด วันละ1 ขวด
ครับ
ก็หลังจากนั้นได้ประมาณสัปดาห์กว่าๆก็ได้มา วันที่ มหาลัยราชภัฏ
อ๋อเมื่อสักอาทิตย์ที่แล้ว
นะคะ ค่ะก็ทดสอบตัวเองว่าเดินทางไกล
ครับ
ลองดูซิว่าเดินทางไกล2 วันแล้วก็นั่งตั้งแต่เช้า2 วันเต็มๆในเสาร์อาทิตย์ที่ประชุม
ครับ
แล้วก็ดูพี่ๆเพื่อนๆที่เขาเป็นพิธีกรแล้วก็ มีแรงจูงใจมากปรากฏว่าเราไม่เจ็บเลย
อืม
เราไม่เจ็บแล้วก็ไม่ปวดเลยแล้วก็เดินทางแบบไม่ได้หยุดเพราะว่ามาถึงก็สว่าง8 โมงเช้าก็เข้าห้องประชุมแล้วก็อยู่ทั้งวันแล้วกลางคืนก็คือนอนดึกวันอาทิตย์ก็เต็มวันพอประชุมเสร็จรู้สึกจะทุ่มกว่า ออกจากกรุงเทพประมาณ 3-4 ทุ่มไปถึงบ้านตี 5 ทำงานต่อ
ชุมพร ซึ่งเมื่อก่อนนี้อาการนี้ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยคือวันหนึ่งจะต้องได้นอนพักหรือไม่งั้นมันก็จะต้องปวดเพราะว่า เพิ่งจะ เกือบจะเต็ม2 เดือนนี่เองอะค่ะ
อ๋อ
หลังจากผ่าตัดนะคะ
ครับ
แต่ถ้าทานยาทานมังคุดเนี่ยก็ไม่ประมาณครึ่งเดือนนะคะ
ประมาณ2 อาทิตย์ได้
ค่ะค่ะ
นะครับ
แล้วก็เปิดศูนย์แล้วตอนนี้
ครับตอนนี้ร่างกายเป็นไงบ้างครับสำหรับเรื่องของหนองไตนี่แผล
คิดว่า น่าจะ เกือบจะเต็ม100เพราะว่าหลังจากนี้ที่จะกลับไปเนี่ยก็คือไม่ได้พักอีกเพราะเมื่อคืนนี้มาถึงก็สว่างแล้วก็ เข้ามาที่นี่เลย 7 โมงกว่าที่นี่ยังไม่เปิดกลับไปจากนี่นี่ก็ต้องไปกระบี่และภูเก็ตต่อ
ครับ ครับ ครับ
ประชุมต่ออีก3 วันถึงวันที่24
แข็งแรงนี่ขออนุญาตเรียนถามนักวิจัยครับเหตุผลเพราะอะไรครับทำไมถึงที่อาการเคยบวมเคยปวดแล้วเดินเหินไม่ไหวเนี่ยทำไมทานแคปซูลไปใช่ไหมครับแล้วพออีกวันทานน้ำมังคุดไปเนี่ยรู้สึกว่ามันดีขึ้นมันมีแรงมากขึ้นนอนหลับดีขึ้นครับอาจารย์ครับ
ค่ะก็คงจะต้องเท้าความตั้งแต่แรกนะคะที่ว่ามีปวดหลังปวดแสบในช่องท้องอันนี้เกิดการอักเสบของไตนะคะ ทีนี้การอักเสบเนี่ยหมอเขาก็จะให้ยากลุ่มเนี่ยค่ะโอฟลอกซาซินนะคะซึ่งจะใช้รักษาการติดเชื้อของทางเดินปัสสาวะคือทางเดินปัสสาวะนี่เรานับตั้งแต่ไตลงมาเลยนะฮะจนถึงข้างล่างนะฮะ โดยปกติเนี่ยโอฟลอกซาซินเนี่ยพวกนี้มันจะต้องทานประมาณ10 วันถึง2 อาทิตย์เพื่อรักษาอาการอักเสบที่มีไข้ขึ้นที่ปวดอันนี้เกิดมาจากการอักเสบนะคะ ทีนี้เมื่อมาทานแคปซูล อย่างที่อาจารย์พิเชษได้เล่าให้ฟังตั้งแต่แรกว่าสาร GM1 ในแคปซูลเนี่ยมันมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ แต่อาจารย์พิเชษยัง ไม่ได้พูดอีกอันมันมีฤทธิ์ระงับปวดด้วยซึ่งแรงกว่าแอสไพริน3 เท่าเพราะฉะนั้นมันก็ลดทั้งอาการอักเสบแล้วก็ระงับปวดถามว่าไอ้ที่ติดเชื้อที่หมอให้กินยาปฏิชีวนะ ไม่ได้กินแล้วมันหายไปไหน GM1 มีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียด้วยแล้วก็ฤทธิ์ของมันพอๆกับยาที่อาจารย์พิเชษบอกแพงที่สุดในโลกคือแวนโคไมซินนะฮะเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าแปลกใจว่าทำไมไม่ต้องทานยาปฏิชีวนะต่อแล้วมันถึงได้หายได้นะคะ
ครับโอเคครับพอเข้าใจนะครับ
ค่ะเข้าใจ
ทีนี้ผมทราบอีกครับอีกนิดเดียวก็คือว่าสำหรับคุณวัฒนาบอกว่าเป็นโรคกระเพาะด้วยกับกรดไหลย้อน
ใช่ค่ะเพราะว่าก่อนออกจากโรงพยาบาลเนี่ยเมื่อเดือนก่อนน้นก็หมอให้ รู้สึกจะเป็นยาจากต่างประเทศเพราะรู้สึกจะเป็น3 กล่อง 3,800 ตัวนั้นคือแก้กรดไหลย้อนเพราะว่า เวลาเราระวังเรื่องอาหารในการผ่าตัดในการไตเนี่ยว่าเกิดกินเปรี้ยวจัดเผ็ดจัดอะไรไม่ได้เนี่ยเราก็จะระวังทุกอย่าง แล้วก็พอระวังทุกอย่างแล้วก็เป็นเครียดแล้วมันก็กรดไหลย้อนก็ขึ้นแล้วก็จะเจ็บขึ้นมาแสบระบบทางเดิน
นี่คืออาการของกรดไหลย้อนใช่ไหมครับ
คือมันไม่เลย ค่ะปกติเป็นโรคกระเพาะแล้วก็กรดไหลย้อนอยู่ด้วยแล้วช่วงที่ผ่าตัดก็เครียดด้วย
ครับ
มันก็เลยกลับมาเป็นอีก กลับมาเป็นอีกที่แบบมันแรงกว่าเดิมมันเจ็บมากเจ็บเวลาเรารู้สึกว่ามันขึ้นมาเป็นลูกๆเวลาที่กรดมันขึ้นมา
ครับ ทรมานไหมครับ
แต่ตอนนี้มันไม่เป็นเลยเราก็ไม่รู้มันคือก็2 เม็ดกับน้ำอันนี้ไม่รู้ว่าไอ้3 อย่างเนี่ยมันเบาเลือดทุเลาลงเนี่ยหรือว่าจะหายไปในที่สุดไหมเนี่ย ไม่ทราบได้นะข้างหน้า แต่ว่าณเวลาเนี้ยสามตัวเนี้ยเรา ก็ happy มากก็คือเดินทางไปประชุมเดินทางไปไหนได้ ตอนนี้
คือตอนนี้อาการที่กรดไหลย้อนที่เราเวลาเราเครียดเนี่ยไม่เป็นแล้วกระเพาะนี่จุกเสียดไม่เป็นแล้ว
ไม่เป็นค่ะ
หลังจากที่ทานของบีมของเรากับน้ำมังคุดถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์นำไพช่วยเสริมหน่อยครับเป็นเพราะอะไรครับ
สำหรับกรดไหลย้อนเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเกิดจากอาการเครียดนะคะ พอเราเครียดปุ๊บเนี่ยกระเพาะลำไส้มันจะปั่นป่วนไปหมดมันจะหยุดทำงานโดยปกติเนี่ยการเคลื่อนไหวของทางเดินอาหารมันจะเคลื่อนจากบนลงล่าง แต่ถ้าเกิดเราเครียดเนี่ยอย่างที่บอกมันจะปั่นป่วนแทนที่มันจะไหลลงข้างล่างมันจะย้อนขึ้นข้างบนทีนี้โดยปกติเนี่ยกรดเนี่ยมันจะอยู่ที่กระเพาะอาหารแต่ส่วนท่ออาหารที่อาจารย์พิเชษบอกเป็นอีโซฟากัสหรือเราเรียกหลอดอาหารเนี่ยมันจะไม่มีกรด แต่ที่กระเพาะเนี่ยทำไมกรดมันอยู่ได้กรดมันอยู่ได้เพราะว่าที่กระเพาะมีการสร้างเมือกขึ้นมาคลุมกระเพาะเอาไว้ไม่ให้กรดมันทำลายแต่ที่หลอดอาหารมันไม่มี นะฮะมันไม่มีการสร้างเมือกพอกรดมันไหลย้อนขึ้นมาบางทีมันไม่ใช่กรดอย่างเดียวมันเป็นน้ำย่อยจากลำไส้ส่วนต้นด้วยซึ่งเป็นพวกเปปซินซึ่งพวกนี้ก็กัดได้ดีมากเลยนะฮะมันจะมาตั้งแต่เปปซินเลยคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยบางคนเนี่ยจะมีรสขมอยู่ในปากเพราะมันมีน้ำดีออกมาด้วยมีไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
มีใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มันจะขมปากอะค่ะ
จะมี ใช่ค่ะเพราะว่าน้ำดีมันออกมาด้วยน้ำดีจากทางลำไส้คือมันไหลย้อนขึ้นมานะฮะเพราะฉะนั้นเวลาปวดเนี่ยในโรคกรดไหลย้อนเนี่ยบางทีเหมือนกับเอ๊ะเราเป็นโรคหัวใจหรือเปล่าเพราะมันปวดที่ลิ้นปี่ใช่ไหมฮะ
ใช่
บางคนจะรู้สึกเอ๊ะเจ็บหัวใจแต่จริงๆไม่ใช่มันเจ็บที่หลอดอาหารนะฮะ
เจ็บ
ทีนี้เราพบว่าสาร GM1 เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันสามารถที่จะ ใช้ป้องกันได้เพราะว่าการที่กระเพาะอาหารอักเสบหรือมีกรดไหลย้อนอะไรพวกนี้นะฮะ มันเกิดจากสารเคมีที่หลั่งอยู่ที่ในร่างกายนะฮะ
ค่ะ
สารเคมีตัวสำคัญตัวหนึ่งที่เราไม่ได้พูดถึงเพราะว่ามันเป็นปลายเหตุก็คือ prostaglandin มันจะเป็นปลายเหตุมาจาก interleukin 1นะฮะเพราะฉะนั้นสาร GM1 นี้เผอิญได้พิสูจน์ด้วยตัวเองว่ามันสามารถหยุดการสร้างของ prostaglandin ได้ นะฮะเพราะฉะนั้นอาการมันถึงได้ดีขึ้น นะก็คิดว่าต่อไปก็คงจะหายนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกที่มีกรดเยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเกิดจากเชื้อตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคกระเพาะคือ Helicobacter bacilli ซึ่งตัวนี้มันจะ pylori ซึ่งตัวนี้มันจะกระตุ้นให้มีการหลั่งของ interleukin 1 เยอะขึ้น จากการหลั่งของ interleukin 1 เนี่ยมันก็จะต่อมาเป็นสายเลยมาสร้าง prostaglandin ตัวที่บอกเมื่อตะกี้นะคะซึ่ง GM1 เนี่ย มันไม่ได้หยุดที่ เฉพาะ prostaglandin มันหยุดตั้งแต่ข้างบนเลยตั้งแต่ interleukin 1 เลยนะคะเพราะฉะนั้นอาการต่างๆก็จะดีขึ้น
อืม อืม
อันนี้เราเคยเจอมาหลายคนแล้วที่ว่าคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อน หรือเป็นโรคอันนี้เราเรียก หรือเป็นพวกโรคลำไส้แปรปรวน หรือ IBS หรือเป็นพวก Crohn disease ซึ่งเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินอาหารทั้งนั้นเลย พวกนี้ค่ะถ้าใช้ GM1 และอาการจะดีขึ้นทั้งหมดเลย